เคยไหมครับทุกๆคนครับที่เจอข้อสอบแล้วก็โหมันมีเนื้อหามันมีชื่อเฉพาะมันมีชื่อเฉพาะเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็จำไม่ได้ อันนั้นคือเรื่องของอนุสัญญาต่างๆสนธิสัญญาต่างๆเกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมในแขนงวิชาภูมิศาสตร์ครับ พบกับข้อคำถามที่เจอทุกปีข้อไหนเป็นสนธิสัญญาสิ่งแวดล้อมเรื่องไหนเจอทุกปีเลยครับเราก็งงเอ๊ะไอชื่อนี้ไซเตสบาเซลแรมซ่าเคยเรียนเคยอ่านจำไม่ได้ทำไงดีมาครับเดี๋ยวคุณนิวพามาให้ดูเองคุณนิวเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องนี้เอาไว้ให้นานละด้วยการนำมาแต่งเป็นเพลงครับเพลงสนธิสัญญาสิ่งแวดล้อมลองตามนี้เลยครับบาเซลของเสียเกียวโตโลกร้อนและอีกสักพักหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นปารีสนะอีกสักพักที่ว่าเนี่ยน่าจะปีนี้หรือปีหน้าเป็นต้นไปนะจะเปลี่ยนเป็นบาเซลของเสียปารีสโลกร้อนไซเตสสัตว์พืชไซเตสสัตว์ที่ชุ่มน้ำคือแรมซาที่ชุ่มน้ำคือแรมซามอนทรีออลเวียนนาโอโซน ถ้าถามว่ามันเกี่ยวข้องยังไงตรงตัวเลยครับอนุสัญญาบาเซลเนี่ย ว่าด้วยการห้ามขนย้ายของเสียขยะจากประเทศอื่นประเทศอื่นโดยพลการ บางอย่างโอเคครับอาจจะเป็นประโยชน์มารีไซเคิลได้อะไรได้แต่อีกหลายหลายอย่างเหมือนกันเป็นพิษเป็นภัยเพราะฉะนั้นอนุสัญญาบาเซลห้ามการเคลื่อนย้ายของเสียขยะพิษทั้งหลายโดยพลการถ้าไปเจอโจทย์ข้อไหนถามบาเซลจะเกี่ยวกับอะไรแล้วมี choice ประมาณว่ายางรถยนต์นะขยะพิษ DDT อันนั้นแหละครับบาเซลอนุสัญญาบาเซลเกียวโตปารีสเนี่ย วิธีสารเกียวโตแต่เดิมเนี่ยจะพูดเรื่องที่พูดตรงๆเนาะนานาชาติเนี่ยลงพิธีสารเกียวโตกันลงนามกันเพื่อจะลดปัญหาภาวะโลกร้อน นะครับซึ่งโด่งดังมากหลายคนคงรู้จักกันดีปล่อยแก๊สเรือนกระจกอะนะครับมาจากคาร์บอน มอนอกไซด์นะครับการเผาไหม้จากรถจากโรงงานทั้งหลายเนี่ยแล้วก็พวกจากอุตสาหกรรมต่างๆก็มีพวกมีเทนพวกอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับแต่มันจะหมดอายุแล้วในปี 2020 นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็มีการลงนามใหม่แล้วครับ Paris Agreement ความตกลงปารีส เอามาแทนพิธีสารเกียวโตอันนี้จะให้แต่ละชาติเนี่ยเขายอมลดเองเลย ทำมติออกมาเลยว่าจะลดลงมาเหลือแค่ไหน นะครับก็คือหลวมมากขึ้นนะครับให้โอกาสแต่ละชาติได้ขยับขยายตามแผนของตัวเองมากขึ้นไซเตสสัตว์พืชไซเตสสัตว์ก็คือไซเตสเนี่ยพูดเรื่องเกี่ยวกับสัตว์พืชห้ามการนะครับค้าสัตว์ค้าพืชหายาก อนุสัญญาไซเตสนะครับมันเป็นตัวย่อเนาะจริงๆมันจะมีชื่ออนุสัญญาวอชิงตันเพราะเซ็นที่วอชิงตันอนุสัญญาไซเตสเนี่ยนะครับจะห้ามการที่จะแบ่งสัตว์แบ่งพืชหายากเป็นหลายระดับถ้าเป็นระดับแบบโหขั้นหนึ่งขั้นหายากสุดๆนี่ห้ามค้าห้ามขายห้ามอะไรใดๆต้องอนุรักษ์แต่ถ้าเป็นระดับรองๆลงมาขั้น2ขั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมาเพาะพันธุ์ขายได้จระเข้เนี่ยจะเอามาเพาะพันธุ์เป็นฟาร์มทำหนังจระเข้ขายกระเป๋าอย่างนี้ก็ได้ไซเตสจะเฝ้าระวังการแอบลักลอบล่าสัตว์หรือตัดพืชตัดต้นไม้ครับที่มันหายากอนุสัญญาไซเตสจะป้องกันเรื่องนี้นะครับเรื่องสัตว์เรื่องพืชหายาก ที่ชุ่มน้ำคือแรมซาที่ชุ่มน้ำคือแรมซาอนุสัญญาแรมซาเนี่ยปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำไงครับ ปกป้องพื้นที่ชุ่มน้ำไงครับโอ้เยอะแยะครับป่าอเมซอนแนวที่ราบลุ่มแม่น้ำอเมซอนเนี่ยเต็มไปด้วยเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำขนาดใหญ่นะครับจนกลายเป็นป่าดงดิบขนาดใหญ่แล้วในเมืองไทยก็มีกว้านพะเยาอะไรเงี้ยเต็มไปหมดบึงใหญ่หนองใหญ่นะครับลุ่มแม่น้ำใหญ่ๆพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นทั้งแหล่งอนุบาลสัตว์เป็นทั้งแหล่งที่ให้ก๊าซอากาศที่สดใสแก่ร่างกายแก่สิงสารสัตว์ทั้งหลายนะครับถ้าโดนทำลายหมดโดนถมโดนเผาโดนทำลายไปหมดแย่แน่ๆมนุษยชาติอนุสัญญาแรมซาจึงพิทักษ์เรื่องนี้ และเรื่องโอโซนครับป้องกันการใช้สารพวก CFC คลอโรฟลูออโรคาร์บอนทั้งพิธีสารมอนทรีออลอนุสัญญาเวียนนาพูดในเรื่องทำนองเดียวกันคือว่าด้วยการห้ามใช้หรือลดหรือควบคุมการใช้ก๊าซที่จะทำลายชั้นโอโซนเพราะนั้นจะไปเจอข้อคำถามที่เกี่ยวกับอันไหนป้องกันการหรือรักษาชั้นบรรยากาศชั้นโอโซนเนี่ยนะครับเจอชื่อมอนทรีออล นะครับพิธีสารมอนทรีออลหรืออนุสัญญาเวียนนาก็ตอบได้เลยและนี่แหละครับคือเพลงสนธิสัญญาสิ่งแวดล้อมที่คุณนิวจะช่วยให้ทุกๆคนเนี่ยนะครับจดจำได้แล้วก็ไม่พลาดในการตอบคำถามในความเข้าใจแล้วก็การอนุรักษ์โลกใบนี้ไปด้วยกัน